สวัสดีผู้ชมทุกท่านกับตาช่อง เป็นภาษาอังกฤษของผมคือ JBTAT แล้วก็ ARL ก็ SRT แล้วก็ สมาร์ทแบ็กเกมกัน ช่องผมก็คือ แล้วก็ อยู่แบบอีตู้แหละ มันจะมาพูดเรื่องมีสาย เอาสายดีๆมีเยี่ยสองอย่างคือ170 157เราจะได้ของไว้กันได้กี่กล่องสาย157จาก อ้อมใหญ่ ไป หมอชิต2มีเส้นทางเลเวอร์ ตอนนี้ขวาบางแคเกิดบางเคท่าแพก็เพลิน เส้นแล้วก็เพลิน ผ่านคลองสลัดไปสู่หมอชิต2แล้วก็เรามีสาย170จากอ้อมใหญ่ไปหมอชิต2กัน ของบริษัทไซกอนกันในรถ ไม่ได้มีไซกอนกันในรถกันไซกอนกันในรถ ก็ไปก็ได้กันแต่ก็ซื้อไป ใช้ก็กันไปก็ซื้อไป170พอจะหนึ่งพอกันในคิวก็ยุติไป ใช้ก็กันได้แล้วก็เดินรถ เทน จาก แนวเส้นทาง ผ่านอ้อมใหญ่ ผ่าน ยาวไปทางไปถึง อ้อมน้อย เลี้ยวเข้าตลาด ชุมชน สายสี่มาวนลง สายใต้ใหม่ ผ่าน เส้นจรัญ ผ่านสะพานพระราม 7บางพระก็ผ่าน ผ่านเมืองสว่างแล้วก็ไปสิ้นสุด ที่หมอชิต2ทีนี้สวัสดีครับ